สวัสดีครับ มาอยู่ที่ Oat Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมแมวนะ แมว Stray อะไรไม่รู้นะ ขออภัย พูดผิดขออภัย โอเค เรามาเลือกไปเลยนะ คำว่า Start ไปเลย New Game Start Game โอ้โห ในวันนี้อากาศฝนตกหนักมากเลย เราเข้าหลบฝนกันก่อนเถอะ เจอแล้วในอุโมงค์ท่อน้ำ ถ้ำท่อน้ำ โอเค เรามีแมวกัน3ตัวนะ เอ้ย 4ตัวนี่หว่า รวมเราด้วย ถ้ารวมเราด้วยก็4ตัว โอเค เราไปไหนต่อมาเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง เราเล่นกับเพื่อนก่อนนะจ๊ะ คุยกับกายเหรอวะน่ะ อ๋อ เราต้องไปแมวตัวนู้นป่ะ นี่ไง โอ้โห ฝนตกหนักเกิน มาเล่นหางหน่อย มาเล่นหางหน่อย เล่นได้ไหมนะ เอาละ เราก็นอนบ้างสิ เช้าวันรุ่งขึ้น เอ๊ะ มีอะไรกันน่ะ ทำไม ตั้งเศร้าอย่างนั้นน่ะ ไปดูดีกว่า โห ลงไปหาของกินดีกว่าไป โอเคไปเลย เราต้องไต่ท่อลงไปนะ ภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ภาษาอนาคตป่ะ เดินไปละเดินไปละเดินไปละ เออ โอเค เป็นไรเนี่ยเป็นไรกันเป็นไรจังจ้าเป็นไงจัง ขออภัยเสียงหมาเห่าใช่เปล่าไม่รู้ ไปวิ่งกันเลย อ๋อ กระโดดเหรอ มานี่เร็ว ทุกคน โอเคไปเลยโอ้โห เฮ้ยอะไรวะ กินน้ำก่อนนะกินน้ำก่อนนะจ๊ะกินน้ำก่อนนะครับ มากินด้วยกันดิ โอเค กินอิ่มแล้ว ข้ามท่อไป โอ้โอ้โหมีนกด้วย ลงไปดิลงไปลงไป เราอาจจะเป็นนักสืบก็ได้นะ ตายกัน โอ้โหเต็บบาร์ตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บไปไปปึ๊บ อ๋อไปตรงนู้น แต่มันสูงมากเลยนะตอนนี้ แล้ว มีเฟรมตกนิดหน่อย มีเฟรมตกนิดหน่อย แต่ไม่เป็นอุปสรรคนะจ๊ะ เอ้ย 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 อะไรอ่ะ เดี๋ยว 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 มันเหมือนปีนก่อนเลยปะ นี่ไงฉากนี้แหละ สวยแล้วบ้าง ต้องจากเพื่อนไปครับ 3 ตัว เหลือเราตัวเดียว เราบาดเจ็บนะตอนนี้ ไม่ไหวจริงๆ เราไปไหนต่อนี้ เราไม่สามารถวิ่งได้นะ นี่เราตกมาจากตรงนู้น เราต้องรีบไปขึ้นข้างบนนะ ไม่น่าไหวอะ สลบไปแล้ว เสียงอะไรเปิดอยู่นะ โอเคเราแข็งแรงแล้ว นี่ไงตรงนี้แหละ ฮะ อะไรเนี่ย มันน่าจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะ ไม่นะ ไอ้หุ่นยนต์ป่ะ โอ้โห น่าจริงชัดชัดชัดเลยชัดเลย อาจเฟรมอาจตกด้วยนะ น่าจะไอ้นั่น เราต้องปีนนะ ปีนแล้วก็ไงต่อวะ อ๋อ นู่นไง เดี๋ยว ปีน มันไม่ได้อ่ะ อ๋อ นี่ไง ไปทางไหนต่อ เราต้องไปขึ้นตรงนู้นนะ สูงเกินไปปะ นี่ไง เราต้องหาอะไรมาอุดตรงนี้ เราหาอะไรได้อ่ะ เดี๋ยว นี่ไง ได้มาละ โอเค ไปเลย อันนี้มันได้ปะเดี๋ยว มันต้องลงปะหรือยังไง โอเค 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 เราเข้ามาตรงนี้แล้ว แล้วเราไปทางไหนอะ ไปทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปไหนต่อ นี่ทางซ้ายเนี่ย โอเค เหมือนกับเราฝึกไปเลยนะ ทุกคน แล้วก็ไหนต่อ ไปทางนี้แล้วกัน เฮ้ย อะไรน่ะ มันเป็นหุ่นยนต์เหรอ จะต้องขึ้นไปตรงนู้นอะ น้อย ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาด ต่อไปไปไหนต่อนะ อ๋อ ลานไปเลย อืม โอ้โห อันนี้แหละ โอ้สวยแล้ว โอ้ไม่ไหว เออคือ อืม รอดยาก มาคราวนี้น่าจะรอดนะ โอ้โห เออเฮ้อเกือบแล้วเกือบแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพับพับโพเพ ชุบ เออเฮ้อ มา โคตรเยอะนะ ปึ๊บโอ้โอ้โหโอ้ ไม่ไปเร็ว ไป มาถึงเนี้ยผมไม่ผ่านทักทีตรงเนี้ย เอาวะนี่ไง อ๋อน่าผ่านดู แล้วก็ไปทางนั้นเนาะ ชูแวบไป เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะ นี่ไง แล้วไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวหาก่อนอ๋อเราต้องขึ้นตรงนี้ใช่ปะ นี่ไง ขึ้น แล้วก็ไงต่อ เป็นบาร์ มันไม่ได้มันกลับไงวะ อ๋อ มันไม่สามารถเลื่อนได้อะ ไอ้ตรงเนี้ย ไปไหนต่อดี หาทางออกไม่เจอครับ ต้องขึ้นตรงไหนสักแห่งนะ โอเคครับขอจบ EP แรกเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม โอเค ก็ ไปแล้วเจอกัน EP ต่อไปนะครับไปเลยกันเลยสวัสดีครับ